พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ท่านผู้ปฏิบัติธรรมที่รักทั้งหลายเอ๋ย สร้างความดีให้แก่ตน ไม่ใช่เป็นของง่าย ทำยากมากแต่ท่านต้องอดทน ขอฝากไว้ เนี่ยคุณของพระพุทธเจ้าสามประการเนี่ยให้ติดต่อนอนเนื่องในจิตใจ เรียกว่ารัตนตรัยแก้วอันประเสริฐ นึกเงินจะไหลนองนึกทองไหลมา ถ้าภาวนาได้จิตใจใจท่านจะบริสุทธิ์ จิตใจใจสะอาด ธรรมชาติบริสุทธิ์ สะอาดกายสบายใจสะอาดใจเจริญสุขปราศจากทุกข์ได้จริง ก็เกิดเมตตาพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ามีแต่เมตตาชาวโลกให้พ้นทุกข์ ไม่เคยมีอะไรต้องไปการต้องการ ผลตอบแทนจากชาวโลกแต่ประการใด ท่านผู้ปฏิบัติธรรมที่รักทั้งหลาย ท่านลองไปอ่านพระไตรปิฎกดูสิว่าพุทธเจ้าเรียอะไรไหม ต้องการเงินของท่านมาสร้างวัดสร้างวาไหมไม่มีเลยนะ อนาถบิณฑิกามหาเศรษฐีสร้างถวายเอง พระองค์ไม่เคยไปสร้างวัดเรียรายสร้างกุฏิวิหารเหมือนพระสงฆ์ยุคใหม่สมัย เดี๋ยวนี้ต้องช่วยตัวเองต้องสร้างโบสถ์เอง ต้องสร้างกุฏิวิหารเอง เลยสร้างแข่งกันไปเลยน่าจะสร้างคนแข่งกัน พุทธเจ้าสอนว่าสร้างความดีไม่ต้องใช้เงิน สร้างความดีไม่ต้องใช้สตางค์ใช้สติตัวเดียวได้ไหม ญาติโยมที่เราทั้งหลายสติตัวนี้สำคัญมาก ถ้าบางคนมีสตางค์แต่ไม่มีสติชีวิตแลนแค้นไร้สาระขาดเหตุผล ก้าวไม่มีที่เกาะเกาะไม่มีที่เก็บสืบเสาะเสาะไม่หยุด คนที่มีสตินั้น เงินจะไหลนองทองไหลมาเอง ไม่ต้องไปหาอะไรมันจะมีปัญญาหาเงินมาได้จนได้
สนับสนุนโดยน้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง